สวัสดีครับผม ครับพี่น้อง ผมมองเหตุการณ์เหตุงาน มาหน้างานแล้วพี่น้อง ฮอดหน้างานแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง การเฮ็ดงานพี่น้อง ฮอดหน้างานแล้ว หม้องเฮ็ดงานแล้วพี่น้องนี่ ถึงที่ทำงานแล้ว สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ ตื่นมาก็เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดงานประจำครับ เช้ามาก็ทำงานออกหาเงิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้อง ต้องดิ้นรนเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ อ๋อพี่น้อง มีความสุขในการเฮ็ดงานเด้อครับเด้อ สู้ๆนำกันครับสู้ต่อไปครับผม มีคนรออยู่ข้างหลัง บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้อง ต้องเฮ็ดต้องสู้ไปครับ ครับผมฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ขอเป็นกำลังใจเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ